หุ่นพยนต์ มนตราแห่งขุนช้างขุนแผน ศาสตร์ไม้เด็ดเปลี่ยนหุ่นหญ้าเป็นกองทัพสุดโอพี ภาพ วาด ขุนแผนทำพิธีตั้งจิตภาวนานั่งย่างกุมารทอง จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลย จังหวัดสุพรรณบุรี เขียนโดยเมืองสิงห์ จันทร์ฉาย หุ่นพยนต์ หมายถึง รูปที่ผู้ทรงวิทยาคมเอาวัตถุมาผูกขึ้นแล้วเสกเป่าให้เป็นเหมือนรูปที่มีชีวิต โดยคำว่าพยนต์ อ่านว่าพยนต์ หมายถึง สิ่งที่ผู้ทรงวิทยาคมปลุกเสกให้มีชีวิตขึ้น หุ่นพยนต์นับเป็นศาสตร์แห่งไสยอีกประการหนึ่ง โดยนำวัสดุประเภทต่างๆ มาขึ้นรูปเป็นหุ่นอาจเป็นคนหรือสัตว์ก็ได้แล้วทำพิธีปลุกเสกให้มีคุณในด้านต่างๆ ตามปรารถนา ความเชื่อเรื่องหุ่นพยนต์พบในสังคมมาช้านานย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา ดังปรากฏในเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน สำหรับหุ่นพยนต์ในเสภาขุนช้างขุนแผนนั้นจะเป็นการนำหญ้ามามัดเป็นรูปหุ่นเหมือนคน จากนั้นลงคาถาอาคมเสกให้มีชีวิต มีอาวุธมีพละกำลังฟันแทงไม่เข้าและอื่นๆ จุดมุ่งหมายที่ทำหุ่นพยนต์ขึ้นก็เพื่อใช้สู้รบ หรือส่งข่าวสารโดยผู้ใช้ศาสตร์นี้คือ ตระกูลพลาย อันได้แก่พลายแก้ว ขุนแผน พลายงามและพลายชุมพล ภาพ พลายแก้ว ขุนแผน แต่งงานกับนางพิมพ์ วันทอง จิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผนที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไลยอ จังหวัดสุพรรณบุรี เขียนโดยเมืองสิงห์ จันทร์ฉาย หุ่นพยนต์ในเสภาขุนช้างขุนแผนพลายแก้ว เมื่อตอนที่ขุนแผนยังเป็นเณรแก้ว ได้จากวัดป่าเลไลยอมายังวัดแคเมืองสุพรรณบุรี แล้วได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับสมภารชื่อคง จากนั้นก็ร่ำเรียนวิชาต่างๆ หนึ่งในนั้นคือการผูกพยนต์หรือทำหุ่นพยนต์ดังว่า โบกปัดพัดวีพระอาจารย์ให้สำราญรื่นจิตพิสมัย ปฏิบัติมิให้ขัดข้องเคืองใจสมภารแนะนำให้ไม่ช้าการ สะกดทับจับพลทั้งปลุกผีผูกพยนต์ฤทธีกำแหงหาญ ปัทมังกำบังตนทนทานสะเดาะดานโซ่กุญแจประจักษ์ใจ ตอนที่ 5 ขุนช้างขอนางพิมพ์ หุ่นพยนต์ของขุนแผนได้ออกศึกครั้งแรกเมื่อตอนขุนแผนรบกับขุนช้าง โดยก่อนหน้านั้นขุนแผนลักพาตัวนางวันทองจากเรือนของขุนช้างแล้วหลบหนีเข้าป่า ขุนช้างจึงนำกำลังพลราว 500 ออกติดต่อตามไล่ล่า เมื่อขุนแผนทราบว่าขุนช้างยกพลมาหมายชิงตัวนางวันทองคืน จึงทำหุ่นพยนต์ขึ้นมาต่อสู้ดังว่า จึงสั่งพรายให้ถอนหญ้าแพรกส่งปลงอารมณ์โอมอ่านพระคาถา กลายเป็นคนพลันมิทันช้าสาตราง้าวทวนก็ถ้วนตน ตอนที่ 19 ขุนช้างตามนางวันทอง ขุนแผนสร้างกองทัพหุ่นพยนต์ขึ้นแล้วก็สั่งให้รั้งรอไว้ก่อน จากนั้นขุนแผนจึงบุกไปรบกับฝ่ายขุนช้าง เมื่อล่อไพร่พลขุนช้างมาได้แล้ว ขุนแผนจึงสั่งกองทัพหุ่นพยนต์เข้าโจมตี ทำให้ฝ่ายขุนช้างแตกพ่ายล้มตายไปมาก เพราะหุ่นพยนต์มีฤทธิ์เดชฟันแทงไม่เข้า ดังว่า ขุนแผนครั้นเห็นพวกละว้าเกลื่อนกลุ้มกันมาเป็นหมู่ใหญ่ จึงเรียกหุ่นพลันทันใดให้ไล่พลขุนช้างกลางที่รบ พวกหุ่นโห่ฮึกสะอึกจับรบรับชุลมุนฝุ่นตรลบ ละว้าตายก่ายมอนลงนอนซบบ้างตลบลุกแทงเข้าแย้งรับ แทงหุ่นหยุ่นหยุ่นไม่ยักเข้าหุ่นกลับฟันเอาดังฉาดฉับ พวกขุนช้างแตกพ่ายกระจายยับขุนช้างกลับช้างขี่หนีออกมา ตอนที่ 19 ขุนช้างตามนางวันทอง ต่อมาขุนช้างกลับมาฟ้องต่อพระพันวษา ใส่ความว่าขุนแผนซ่องสุมพรรคพวกไว้ในป่าเป็นการเหิมเกริมอันตราย พระพันวษาจึงมอบหมายให้ทหารนำกำลังราว 5,000 ไปตามจับขุนแผน ซึ่งครั้งนี้ขุนแผนก็ต้องทำกองทัพหุ่นพยนต์ขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง ดังว่า ถอนหญ้ามามัดเป็นหุ่นพลันถ้วนพันวางเรียงเคียงกันไป แล้วเสกบริกรรมสำทับเกิดเป็นไฟวับวับดังจะไหม้ เอาน้ำมนต์ประหุ่นลงทันใดไฟดับหุ่นหายกลายเป็นคน มีอาวุธครบมือถือประจำแต่งตัวกำยำอย่างพหล ต่างเคารพนบนอบยอกตนขุนแผนสั่งหุ่นพลไปทันที คอยอยู่ต่อกูเรียกให้รบจึงตลบไล่พลให้ป่นปี้ ว่าแล้วก็ขับพาทีเร็วรี่เร่งออกนอกพนา ว่าพลางทางร่ายพระคาถาเรียกหุ่นหนุนมาเป็นหมู่หมู่ ออกจากดงรังสะพรั่งพรูโห่ร้องก้องกู่เป็นโกลา ขุนแผนขับม้าเข้าถาโถมจู่โจมห้ำหั่นฟันทับหน้า พวกหุ่นวิ่งกลมดังลมพาแซงสองข้างม้ามาทันใด ฤทธิมนต์บนฟ้าเวหาพยับมืดกลุ้มคลุ้มขลับสะท้านไหว แผ่นดินดังจะคว่ำคะมำไปเพราะพระมนต์ดลให้บันดาลเป็น อาสาหกเหล่าเข้าต้านต่อหอบหืดขึ้นคอสู้เต็มเข็ญ ดังฟันหินบิ่นหักกักกระเด็นไม่เข้าหุ่นหมุนเผ่นเข้าฟาดฟัน ดาบหอกตอกป่ายประกายวาบหอกดาบหักร่นจนถึงไกนอ ปืนจังกาง่านกยกยิงยันโผงอถูกลูกนั้นกระดอนมา ปืนตับกลับซ้ำเข้าตั้มตึงไม่หวาดไหวไล่อึงเข้ามาหา จนสิ้นสุดอาวุธแลสาตราพวกอาสาย่นแยกแตกกระจุย ตอนที่ 20 ขุนช้างฟ้องว่าขุนแผนเป็นขบถสมเด็จพระพันวษา หอกหรือดาบก็ฟันแทงไม่เข้าแม้แต่กระสุนปืนนั้นเล่าก็ไม่อาจระคายผิวหุ่นพยนต์ได้ ฝ่ายขุนช้างจึงพ่ายแพ้ขุนแผนอีกครา ภาพประกอบเนื้อหาภาพขุนแผนพลายงามไปทับจากจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องขุนช้างขุนแผน ที่ระเบียงคดรอบวิหารหลวงพ่อโต วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี เขียนโดยเมืองสิงห์จันฉายเมื่อพ.ศ. 2548 พลายงาม นอกจากขุนแผนจะเป็นผู้ทำหุ่นพยนต์ได้แล้ว บุตรชายคือพลายงามที่เกิดแต่นางวันทองก็ได้ร่ำเรียนศาสตร์นี้มาจากทองประศรีแม่ของขุนแผนอีกด้วยดังว่า อันเรื่องราวกล่าวความพลายงามน้อย ค่อยเรียบร้อยเรียนรู้ครูทองประศรี ทั้งขอมไทยได้สิ้นก็ยินดีเรียนคัมภีร์พุทธเพชรพระเวทมนต์ ทั้งเรียนทำกรรมฐานนิพพานสูตร ร้องเรียกภูตพรายปราบกำราบผี ผูกพยนต์หุ่นหญ้าเข้าราวีทองประศรีสอนหลานชำนาญมา ตอนที่ 24 กำเนิดพลายงาม พลายขุนพล บุตรชายอีกคนของขุนแผนคือพลายชุมพลที่เกิดแต่นางแก้วกิริยาก็มีวิชาอาคมการทำหุ่นพยนต์เช่นกัน เมื่อตอนที่พลายชุมพลอาศัยอยู่ที่เมืองสุโขทัยก็หวนคิดถึงครอบครัว จึงมัดหญ้าเป็นรูปยักษ์เสกคาถาซัดข้าวสารใส่จนร่างสูงใหญ่เทียมภูผาแล้วสั่งให้ถือหนังสือไปให้ขุนแผนผู้เป็นพ่อยังเมืองกาญจนบุรี ตอนนั้นขุนแผนกับพลายงาม พระไวยะ บาดหมางกันอย่างรุนแรงขุนแผนจึงส่งหนังสือไปยังพลายชุมพลว่าให้ตระเตรียมกองทัพหุ่นพยนต์ลงมาทำศึกสู้รบกับพลายงาม ดังว่า เจ้าก็เรืองฤทธาวิชาการถึงผูกหุ่นยักษ์มารใช้มาได้ จงคิดผูกหุ่นพลสกลไกรปลอมเป็นมอญใหม่ยอกลงมา เห็นกับพ่อขอให้พลายชุมพลเจ้ารีบผูกหุ่นยนต์ยอกลงมา ตอนที่ 39 ขุนแผนส่องกระจก พลายชุมพลได้รับหนังสือจากขุนแผนก็ทราบเรื่องราวปัญหาระหว่างบิดากับพี่ชาย จึงคิดช่วยขุนแผนทำศึกแล้วจึงเสกกองทัพหุ่นพยนต์ไว้เตรียมรบ ดังว่า ครั้นแล้วเกี่ยวหญ้ามาฉับพลันผูกหุ่นถ้วนพันไว้กับที่ ซัดข้าวสารเสกประสิทธิหุ่นก็มีชีวิตขึ้นเป็นคน สองมือถือเครื่องสาตราวุธอุตลุดอึงป่าโกลาหล ต่างนบนอบหมอบไหว้พลายชุมพลเจ้าขึ้นนั่งยังบนหลังกะเลียว แล้วสั่งหุ่นมนพลไพร่จะยกไปเป็นทัพขับเคี่ยว ให้โห่เสียงมอญใหม่ให้กราวเกรียว กำชับสั่งคำเดียวเป็นสำคัญ ตอนที่ 39 ขุนแผนส่องกระจก ศึกหุ่นพยนต์ พลายชุมพลปลอมตัวเป็นแม่ทัพมอญยกมาทำศึก ฝ่ายพระพันวษาก็ส่งพลายงามออกมาสู้ แล้วจึงเกิดเป็นศึกหุ่นพยนต์ครั้งใหญ่ เพราะต่างก็ปลุกเสกทำหุ่นพยนต์มารบกันทั้งสองฝ่าย พลายชุมพลและพลายงามต่างใช้ศาสตร์แห่งไสยเข้าต่อสู้ พลายงามซัดข้าวสารใส่กองทัพของพลายชุมพลก็กลับกลายเป็นหญ้าดังเดิม พลายชุมพลเป่ามนตราคาถาใส่บ้าง กองทัพของพลายงามก็กลับคืนสภาพเป็นหญ้า ดังว่า พวกหุ่นหมุนร่าเข้าฝ่าฟันคนขยั้นย่นย่อรอระอา ฮึดฮัดขัดใจไล่พิฆาตไม่ไหวหวาดอ้ายมอญนี่หนักหนา พระไวยะเห็นพลร่นลงมามือขวาคว้าซัดข้าวสารไป พอข้าวมอญหล่นต้องหุ่นชุมพลกลายเป็นหญ้ายับป่นไม่ทนได้ ชุมพลชักม้าผ่าพลไกรเป่าไปด้วยพระเวทวิทยา ต้องพวกหุ่นมนพลพระไวยะก็ย่อยับกลับไปเป็นฟ่อนหญ้า สองนายบ่ายห้ามโยธาก็รั้งราหยุดรบประจันบาน ตอนที่ 40 พระไวยะแตกทัพ และในการศึกครั้งนี้พลายงามเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับพลายชุมพล นอกจากเสภาขุนช้างขุนแผนหุ่นพยนต์ยังปรากฏในเรื่อง พระอภัยมณี และมีลักษณะคล้ายกันคือหุ่นทำจากหญ้าลงคาถาอาคมเสกและเอาไว้ใช้ในศึกสงคราม